อ้าวมืดแล้วครับตอนนี้ เรามาทำอะไรที่นี่ วันนี้เป็นคืนวันโกนนะครับ
มาดีกว่า แกะคุยเรื่องว่า
เจ้าแม่บุรีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ บ้านสันติสุข หมู่ที่เก้าตำบลพระแก้วอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งค้นพบเมื่อเจอเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แรมห้าค่ำ
เดือนห้า
เดือนห้า
วันพฤหัส
วันพฤหัสบดีนะครับ
วันพฤหัสบดี
โอ้วันครูด้วยนะคะ
ครับวันครู
เจอวันครูด้วยแล้วก็เห็นเขาบอกว่าได้โชคกัน
มีพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์และก็พี่น้องญาติในชุมชนเราก็อดีตผู้ใหญ่บ้านที่ได้รับโชคลาภจากคุณแม่บุรีครับ
ได้คนละหลายบาทไปแล้ว
ได้คนเยอะครับ มาสมโลกลาภโชคลาภทวิกัจนา
จับเลยจับเลย
ไม่ได้มาลบหลู่มาขอโชค
บอกแล้วบอกแล้ว
มันมาลบลีกีเถอะ
ขอลาภ
อืมยืนหมัดหัวนี่โกนบานลบนี่คือหัว
ยิงตำรวจโชคลาภโอ้ยคนเจ้า ตอนนี้โควิดกับคนเจ้ากำลังลำบากโอ้ยคนเจ้าเราลอตเตอรี่ละ
เออกรออยากกรอ
แป้งไปลูก
นั่นได้แตกลูกมีน้ำอบน้ำหอมลูกอะ นักเสี่ยงโชค อะไร
เอาแม่นั่งโกน ขนหัวลุกเลย
เอ้ย
ตัวไปในอุ้ย
ไหนบ้างไหมครับ
ยังยังครับยัง
ยังไม่เคยใส่ ที่สืบทราบมานะครับทราบว่าไหนี้ชื่อว่าเจ้าแม่บุรี ท่านท่านได้รับขานนามมาจากไหนใครเป็นคนตั้งให้ครับ
ใช่ครับ ก็แม่เขาไป ดูหมอหมอเข้าทรงเหรอหมอเข้าทรง
หมอทรง ครับ
เขาบอกว่าเป็น ของโบราณชื่อแม่บุรี
แม่บุรีที่สิงสถิตอยู่ในไหนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
สืบทราบว่าเจ้าแม่บุรีนี้เคยให้โชคลาภแก่พี่น้องในชุมชนของเราบ้างไหมครับ
ก็ ท่านอดีต ผู้นำหมู่บ้าน คุณบุญสอนไทยมดีศรีหัวซ้อนครับ
อดีตพี่ ครับผม
ถูกศรีหัวซ้อน
ถูกสิงว่าซ้อนนะครับ
ครับ
เฮียนไหมครับกับการที่นำท่านมาอยู่ในภายในบ้านของเราครับ
ครั้งแรกก็ วังเวงกันน่ากลัวเหมือนกัน
บางมี ครับ
มีเหตุการณ์แบบฝันครับ
ฝันว่ายังไงครับลองเล่าความฝันให้ฟังดูเล็กๆน้อยๆครับ
ก็เป็นผู้หญิง รู้สึกว่าจะมีมีมีลูกสาวด้วยแหละ
มีลูกสาวที่
ตายลูกคนหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้นางที่เดียว
ก็น่ากลัวเหมือนกันในความฝัน
น่ากลัวครับ
ครับ
ทุกวันนี้ การอยู่ในครัวเรือนของเราอยู่เย็นเป็นสุขนะครับไม่มีอะไรมา
ก็อยู่เย็นเป็นสุขครับฝันดีครับ
แกจะให้โชคลาภกับชุมชนเราตลอดไหมครับ
ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละครับ
คิดว่านะครับมาสมโลกลาภโชคลาภทวิกัจนา
ไม่ได้มาลบหลู่มาขอ
บอกแล้วบอกแล้ว
มันมาลบลีกีเถอะ
โชคขอลาภ
อืมยืนหมัดหัวนี่โกนบานลบนี่คือหัว
ยิงตำรวจโชคลาภโอ้ยคนเจ้า ตอนนี้โควิดกับคนเจ้ากำลังลำบากโอ้ยคนเจ้าเราลอตเตอรี่ละ
เออกรออยากกรอ
แป้งไปลูก
นั่นได้แตกลูกมีน้ำอบน้ำหอมลูกอะ นักเสี่ยงโชค อะไร
เอาแม่นั่งโกน
ส่งเข้ามา จะไปบริ
อืม
คนเจ้ามันบานมาลบหลู่มาขอโชคขอลาภมา
อืม
บอกอย่านาก็เอาโชคเอาลาภคนเจ้าพ้องมา
อืม
สม
คนเจ้ากรอเอ้ยกรอเนาะคนเจ้าเธอนายจองบานเอ้ยบาน โรซีโรจกละคนเจ้ากรอการกันบานเธอแฉลกเธอแฉลกไปไหนนะเธอชุบเธอชุบโอ้ยบานนี่ นี่มีเตียงก็โอ้ยปรับคนเจ้าโอ้ยนี่นะ
จะจะจริงๆ
เออ
สาธุจะจะจริงๆคนเจ้าน้องเธอประเทศโอ้ยทำไม
โอ้ยถ้าบ้านนึงเธอโอ้ยละละแม่เนี่ยสร้างโอ้ยละละ
โอ้ยนอนละละละ ละละแต่เราแถวนี้ไงมันโอ้ยตอนนาวตอนราเต้นเอาแตง
มัน เออ โอ้ยตรงนี้ปัญหาเธอโอ้ยละละจ้ะนะโอ้ยกินเอาละละนะ
มาได้เบีย มันมาเธอเอเต้มีในคนเจ้ามรโชคลาภโอ้ย
เออมาส้มเลียบเสาส้ม
บางคนคนเจ้าเอ่อฉันนี่ก็โควิดมัวมัวเติมตู้ตัวจะคนเจ้ารอซีกรอนะบึงแม่บอลี่ในเกรงบานเราลอตเตอรี่ละน้องแม่หนักมันมันเตอ
เลียบมือ เออ โอ้ยโอ้ยมุยตูเจ๋งๆนะเอ้ยติดแอร์โอ้ยเลย
บาปเธอเอเตเดบาสาธุ
ดูดู น้ำหอมน้ำอบ เรียบเปิดเลยเบิก
ก็ทำความเกิด
จะจะจริงๆ
อันนี้
ดูครับท่านผู้ชมครับ
ไทย
ตุ๊กแกร้องแล้วนะครับ
ตุ๊กแกร้อง
ดูคักเลย เจ้ามา มอมน้ำไอ้เอ้ย
ปรือ
ชาเมียสลายใจ
คนหัวลุก
เออ
นี่
เอ้ยบ้านน้ำหอมโคตรลาจ้ะเต้
นี่มาเมื่ออะไร
ป้าเห็นเลขอะไรครับตอนนี้
ฮะ ว่าทีแรกว่าเลขหาไปมาเลขสาม
อันนี้สามเจ็ดครับ
เอออันนี้สามเป็ดนี่
เนาะ
นี่สามเป็ดนี่
รู้เห็นไหมครับนี่ครับ
ผมเห็น
เออในบางคนลุก
ฮะ
คนหัวลุกเลย ตัวไปในอุ้ย
ว่ายายเห็นมุมไหน
นี่นี่ตรงนี้นี่เลขเลขสามตัวนี้เลขแปด
อันไหนเลขสามมีทูบไหมคะเดี๋ยวเอาทูบมาชี้ดีกว่ามือเราจะใหญ่ ทูบทูบทูบ
ทูบเอาไว้ตรงไหน
นู่นอยู่ข้างหลังนู่น นั่นเลย
ถ่ายอีกครับ
คนนี้คักไงเนาะ
อ่ามาดูฝั่งทางนี้นะครับคนลุกคักนะครับมาดูนะครับ
หายสอง
คนหายดีๆ
ก็ได้โชค ให้หลายๆท่านมา
เพื่อนนี่นี่เพื่อน
ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดแล้วก็ในหมู่บ้านค่ะ ทูบทูบ
ก็เป็น
เพราะว่ามือเราจะใหญ่ จะมองไม่เห็น เห็นเป็นเลขอะไรมั่งเอ่ย
เห็นแต่เลขแปด
เห็นเลขแปดนะคะมุมไหนคะชี้หน่อยค่ะ
นี่ ตัวเดียวตัวใหญ่ด้วย
เดี๋ยวอะไรตก
ตัวเดียวก็เป็นหนึ่ง ที่เขาใส่บอกว่าเออเขาใหญ่แค่เล็ก ลงเอาแป้งทาอีกเบื้องมา
อันนี้บัตรไอ้
ห้าสิบหกปี
แปดค่ะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยว
อยู่บ้านสันติสุข
บ้านสันติสุข
หมู่เก้า ตำบลพระแก้ว อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ คุณพี่พันลบพรหมดี ครับผม
ขึ้น
มันเตะ
อ๋อ
ตอนยกขึ้นมันเลยมันมันร้าวนะ
อืมครับ
ที่แรกก็ขุดเป็นรูปแบบนี้รูปร่าง
ครับ
ตอนยกขึ้นเลยร้าวแล้ว
ไม่ลึกเนาะขุดเจอท่านี้ยกขึ้นมาก็แตกใช่ไหมครับก็หลังจากนำมาบูชาก็
ห้าเจ็ดนะครับ
เดี๋ยววันใหม่
อืม นี่ฮะ ตอนนี้เรามาดูกระตาหมากคนที่
คนที่เขา
ที่คนที่เขาถูกนะครับ คุณพี่พลบเอามาโชว์แล้วนะครับ ถูกเท่าไหร่ครับตัวนี้
ถูกสีงวดซ้อน
ถูกสีงวดซ้อนนะครับเขาซื้อ
แพทย์ดี
ครับผม
ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ไอ้ไอ้นี่ตะกร้าหมากที่คนถูกใช่ไหมครับ
บอกว่าแม่บุรีอยากได้กระตามหมาก
อ๋ออยากได้ใช่ไหมก็เลยซื้อมาถวาย
ซื้อมาถวาย
แม่บัวลี
ตะกร้าหมากครับตอนนี้แม่ บัวลี
แม่บุรีครับ
แม่บัวลี ครับผมจะแม่บัวลีนะครับหาย
ได้เลขยังเหลือไปนั่น
ไม่ได้แล้วเอาบอก
บอกบอกเฮ้าบ่
ไอ้สูง เท่าหนึ่งโอบแล้วนี่
ใช่ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าวัดบรรพรานนะ
ใช่ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าวัดบรรพราน
สาธุสาธุเดี๋ยวผมขออนุญาตวัดดูก่อน
อืม
วัดดูได้ครับ
มองมุมนี้นะครับ
ไอ้อันนี้ใหญ่กว่าไอ้
ใหญ่ใหญ่
ที่ขอรภูมิเนาะ
ใหญ่มากเลย
ผมมองเป็นรูปอะไรอีกแล้วนี่ เมื่อวะเมื่อแรงร้อน ยิงยิงปิดปิดแสงทางนู้น
ปิดแสงไหน อ้าวผมก็เห็นเลขเจ็ดเหมือนเดิม
ตีตีมองเคยอย่างนี้ยังกับมนุษย์หมาป้านะ นี่นะ
ในใน
บ้านนารุ่งใหญ่
ในกล้อง
ถ้ามองไงก็คือยิงยิงยิง
จะเอาเลขนี้เลย
ไม่ใช่คีย์บอร์ด
จะได้โฟกัสเอาใบนี้ก่อน เออโฟกัสเลข
กับมันนี่
ตั้งบนพื้นแล้วก็มาก็กะเก่าๆที่จะซูม ก็ก็จับตรง จับตรงจับตรงนี้
ตอนนี้เริ่มวัดไหแล้วครับ เท่าไหร่
ห้าสิบเจ็ด
สูงห้าสิบเจ็ด
เจ็ด
ยังไงก็ยังภูริยังเห็นเจ็ดสี่อยู่
ไหนไหนขอดู
สูงใบแรกสูงห้าสิบเจ็ดนะครับ ใบที่สอง
ใบนี้สูงใหญ่
ที่สอง กลับกันนะครับใบแรกห้าสิบเจ็ด มันเป็นเพราะความบังเอิญหรือเป็น ปาฏิหาริย์
ห้าสิบเจ็ดกับเจ็ดสิบห้านะครับ
เจ็ดห้า ครับ อันนี้เป็นอะไรที่เรามองไม่เห็นก็ เรา ไม่เชื่อก็เราอย่าลบหลู่ครับเป็นเป็นเรื่องที่
ลืมเลยกูลืม ลืมกดชมก็เป็นใบใหญ่นะคะก็สูง
ไม่ได้ ห้าสิบเจ็ด ใบแรกห้าสิบเจ็ด
ใบแรกห้าสิบเจ็ด
ใบแรกห้าสิบเจ็ดใบที่สอง
ใบนี้ เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าอุ้ยท่านผู้ชมทำไม
เป็น เป็นเหตุบังเอิญ
บังเอิญหรืออะไรคะใบเล็กห้าสิบเจ็ดใบใหญ่เจ็ดสิบห้า เลขกลับกันเองนะคะท่านผู้ชมเป็นเลขที่น่าลงทุนทีเดียวค่ะห้าเจ็ดนะคะ
ซึ่งไปตรงกับ
ชี้
ซึ่งตรง
ขนาด
ชี้หน่อยค่ะว่าเห็นมุมไหนคะ
เอ่อเห็นมุมนี้นะครับซึ่งตรง ซึ่งตรงกับทะเบียนรถผมและก็ตรงกับความสูงความ
ของไห
ของไหทั้งคู่นะครับ
ครับ
นะครับทะเบียนรถผมก็สามห้าเจ็ด นะครับมาเจอไห ไห ฝั่งซ้ายนะครับความสูงก็ห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับและฝั่งขวานะครับความสูงก็เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับเป็นเรื่องบังเอิญหรือเป็นโชคลาภที่จะไม่ให้เราก็ไม่ทราบนะครับเราไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่ครับ
น่าตรง ห้าสิบเจ็ด ทางขวา